ผู้ชุมนุมกปปสนะครับทำลายป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตราโล่เขนนะครับซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทำให้ตำรวจยอมรับว่าเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีมากที่สุดเพราะว่าทั้งสองสิ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของตำรวจทั้งประเทศขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งเร่งดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุนะครับเบื้องต้นพบว่ามีมากกว่า 21 คนชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ณ อยุธยา
เหตุการณ์ที่ผู้ชุมนุมรื้อทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชทรงเสด็จเปิดผ้าแพรและเจิมป้ายเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2547 หลังเปลี่ยนจากกรมตำรวจเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตราโลเขนได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่สำคัญป้ายดังกล่าวอยู่ใต้พานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เป็นสิ่งที่ทำร้ายความรู้สึกของตำรวจทั้งประเทศโดยเฉพาะศักดิ์ศรีและเกียรติยศของคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
เสียใจมากนะครับที่ บุคคลนะครับต้องมาทำลายศักดิ์ศรีครับศักดิ์ศรีของเราที่เราพยายาม สอบเข้ามานะครับเพื่อจะพิทักษ์สันติราษฎร์ให้ประชาชนมีความผาสุก
ก็รู้สึกไม่ดีครับเพราะว่ามันเป็นการที่กระทำที่มันแรงเกินไปครับ ของสำหรับตำรวจครับ คือ ที่นี่ก็เหมือนกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเป็น ที่บังคับบัญชาของตำรวจทั่วประเทศครับ
รู้สึกเสียใจมากครับ เพราะว่า ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
จากเหตุการณ์นี้พลตำรวจตรีปิยะอุทายโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าจะเป็นบททดสอบความอดทนของตำรวจเป็นอย่างดีและเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงแนวทางปฏิบัติของตำรวจว่าจะไม่ทำร้ายประชาชนไม่ว่าจะถูกทำร้ายหรือหมิ่นศักดิ์ศรี
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้น สำนักงานชาติขออนุญาตใช้คำว่า ไม่น่าทำเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ อันนี้เป็นบทเรียนของการที่จะทดสอบ ถึงอุดมคติในบรรทัดที่3ของเราครับ คือการอดทน นะครับต่อความเจ็บใจทุกอย่าง เรื่องดังกล่าวนะครับ เนื่องจากเราเป็นที่รักษากฎหมาย เราจะทำตามกฎหมายครับส่วนในกรณีของการที่แจ้งว่าจะทำป้ายขึ้นมาใหม่นั้น สำนักงานชาติว่าไม่ขอรับข้อเสนอนี้ครับ เราก็จะทำของเราเอง โดยใช้งบประมาณราชการเหมือนเดิมเนี่ยครับ ในการซ่อมแซมกลับคืนสู่สภาพดี
ทั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเร่งด่วนในข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการเบื้องต้นพบว่ามีผู้ก่อเหตุอย่างน้อย 21 คน ซึ่งเหตุการณ์บุกทำลายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้มีผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.ได้เคยแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้วหลายครั้งที่สำคัญยังมีการนำภาพไปลงในโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีตำรวจทั้งประเทศสิริพร รักวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus